เปิดวาร์ปเต็มๆ สาวข้างกายในวันเกิดเคลลี่ ที่ลือกันว่าคือแฟนใหม่ เป็นที่จับตามองอีกจนได้สำหรับเรื่องราวสถานะหัวใจของนักแสดงมากฝีมือ เคลลี่ธนภัทร ที่โสดมาพักใหญ่แล้ว หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพปาร์ตี้วันคล้ายวันเกิด ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมภาพที่เจ้าตัวถ่ายคู่กับหญิงสาวรายหนึ่ง พร้อมแคปชั่นระบุว่า ขอบคุณน้อง แอดเพนเพลง underscore ทีตา สุดน่ารักสำหรับเค้กโคตรอร่อย และช่วยจัดห้องให้ ขอบคุณพี่ชายสุดหล่อและน้องๆด้วยครับ ขณะที่ฝ่ายหญิงก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยอีโมจิรูปหัวใจสีแดงสามดวง ทั้งยังโพสต์ภาพช็อตเดียวกันลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความอวยพรวันคล้ายวันเกิดฝ่ายชายว่า Happy Birthday นะคะ ก่อนจะโพสต์ภาพเบื้องหลังการจัดปาร์ตี้วันเกิดให้ฝ่ายชาย ซึ่งเคลลี่ก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่า ขอบคุณมากนะครับ เค้กอร่อยมาก สนิทสนมกันขนาดนี้ทำให้หลายๆคนอดจะคิดไม่ได้ว่าสาวหมวยรายนี้คือหวานใจคนใหม่ของหนุ่มเคลลี่ใช่หรือไม่ เพราะเมื่อถ่ายไอจีดูรูปของฝ่ายหญิงไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าเคลลี่เข้าไปกดไลค์รูปฝ่ายหญิงอยู่เหมือนกัน ส่วนจะใช่ไม่ใช่คงต้องรอความชัดเจนจากหนุ่มเคลลี่กันอีกที ซึ่งสำหรับสาวสวยรายนี้มีชื่อเล่นว่าน้องเพลง จากการเข้าไปส่องอินสตาแกรมของเจ้าตัว มีการระบุข้อมูลในไบโอเอาไว้ว่า เป็นพิธีกรรายการ Modern Life ช่อง อาร์ เอส มอ ที วี และพิธีกรรายการ โอลาลาพรามโชว์ ททบ ห้า ปัจจุบันกำลังศึกษาสาขา กัญชาเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนสุนันทา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ